ก็เดินไปนี่ไงเดินตรงนี้ เดินไปนี่เลยเนี่ย ทำพิธีเขาลั่นฆ้องชัยแล้ว เขาลั่นฆ้องชัยแล้ว ตีฆ้องชัยแล้ว ก็ตีฆ้องชัยแล้ว อ๋อมีพระคุณเจ้ามาอ๋อมีพระมา เออดีเราได้ใส่บาตรด้วย ทำบุญใส่บาตรด้วย ไปจองก่อนเลย เป็นนั่งตรงผานั่นแหละตรงที่เราไปเมื่อกี้นั่งรอเลย ตอนนี้ นี่เขาลั่นฆ้องชัย อ้าวพระนำไป มีวิธี เขาลั่นฆ้องชัย เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นพิธี พิธีเจริญพระพุทธมนต์รับแสงแรก แห่งสยาม ตรงเดิมที่เราไป
ที่ใส่บาตร
เออ
นะคะ
อันนั้นก็ใส่บาตรเขาอาจจะเป็น
เอาเจ้าหน้าที่เขาป่ะ
ผู้ว่า ผู้ว่าราชการเลือดเอ่อที่ อะไร
พวกผู้หลักบักใหญ่อะ
ผู้ใหญ่บักใหญ่ เออ ให้มาใส่บาตรไง เขาก็เตรียมไว้ใส่บาตรสำหรับ ทางเจ้าหน้าที่เขานะ ในการเตรียมใส่บาตร อืม เออ
จริงๆแล้วเราจะไปหาอะไรมาใส่อะ
ไม่กันเดี๋ยว
เขาจองจองกันหมดแล้วนั่น
ยังยัง ลืมหยิบเก้าอี้มา เขาลั่นฆ้องชัยฆ้องใหญ่ เขาตีฆ้องใหญ่ อ่าโอเค เขาตีฆ้องใหญ่
นั่งหลับ
ฆ้องใหญ่ โอเค
เดินออกกำลังกายนะตื่นมาเดินไปเดินมานี่โอ้โห
เอ้า ไหนบอกพระจันทร์มันจะตกมันยังพระจันทร์ขึ้นนั่นน่ะ
ฮะ
พระจันทร์ขึ้น ไอ้นั่งรอแสงแรก เอาแสงแรกแสงแรกจานมา เป็นแสงแรก แห่งพระอาทิตย์ จะขึ้น เขามีไอ้นั่นมานั่งเราไม่ได้เอามาเก้าอี้เลยให้เปิ้ลนั่ง
นั่งกับหินนี่แหละ
อ่าเนี่ยเขามีรายการทีวีมาถ่ายทำด้วยนะ เห็นปะ
ช่องเจ็ดช่องเจ็ด
ใช่ เครื่องเสียงก็ดีมากเลย อ๋อมีเจ้าหน้าที่เขาถ่ายทำอยู่ รายการทีวี เป็นแสงแรกแห่งตะวันก็เริ่มมีผู้คนมานั่งจับจองกันแล้วนะครับ เมื่อมีผู้คนมาเริ่มนั่งมาจับจองกันโดยชมแสงแรกแล้วนะฮะ ก็บริเวณโดยรอบฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าถ้าเป็นมีแสงขึ้นมามองเห็นแสงก็น่าจะดีนิดนึง นะฮะตอนนี้ยังไม่มี อ่าเราก็นั่งตรงนี้แหละนี่ โอเคนี่เราอยู่ตรงนี้เลย